สวัสดี สวัสดี สบายดี สบายดี พี่น้องป้องปายชาว YouTube ทั้งในและต่างประเทศ สบายดี พี่น้องชาวลาวเฮาเด้อ มา มื้อนี้ก็มาเฮ็ด จุ่มจีนกินเนาะ น้ำก็บ่มา ล้างเห็ดก็บ่หลอนซำนี้มียังมีแต่ขี้ดินอยู่เห็ด อ้าย ไปล้างใหม่ก่อน ไผน้ำก็บ่มา จูนี่เนี่ยน้ำบ่มาดูดูพี่น้องเอ้ย จุ่มจีนค่ะ เสียแต่กินคนเดียว บ่เป็นหยังเนาะผักมันเหลือก็สิเอาเมื่ออันให้ ให้อ่า เอาเมื่อไว้อยู่เฮือนเนาะ อันนี้ก็คือเอามาแต่เฮือนสิ้นเสิร์ชนี่ก็เนาะ อันนี้เป็น แจ่วม่าล่า แจ่วม่าล่า แจ่วฮ้อนม่าล่าเนาะ เนี่ย รุ่นนี้ดีเนี่ย รุ่นนี้ดีอร่อยแซ่บ อันนี้ก็เป็นเส้นเนาะ เส้นม่าล่า เส้นม่าล่า ต้องแช่น้ำก่อนเนี่ยทุกคน เพราะว่าไม่งั้นมันจะแข็งเนาะ จะต้มเส้นนี้ละก่อนเอ้า เพราะว่ามันแช่ได้แค่ครึ่งเดียวอะน้ำไม่มีเราจะเอาน้ำกินมาแช่หมดมันก็จะ เอาน้ำกินมาแช่หมดมันก็สิเบิดเนาะบ่สิบ่มีน้ำกินเนาะ อันนี้เห็ด เห็ดนี่จะต้องได้ล้างอีกเนี่ย เนี่ย โอ้โหเนี่ยขี้ดินเต็มเลย ไม่มีน้ำอ่ะ เอาน้ำอันนี้ไปล้างอ่ะ น้ำใช้กินไปล้างอ่ะ เราก็ไม่อยากจะใช้ล้างเท่าไหร่มันแพง น้ำกินเราซื้อมา อือเสียแต่กินคนเดียวนี่แหละ ถ้ามีเพื่อนกินด้วยแหละ ยิ่งอร่อยนะ กินม่าล่านี่ ยิ่งอร่อย เดี๋ยวแป๊บไปเอาขาตั้งกล้องก่อน เอาขาตั้งกล้องก่อนเด้อ เราจะเอาผักมาไว้ข้างหน้าจะได้เห็นเนาะ เอาใส่อะไรบ้าง อันนี้เป็นเนื้อหมู ไม่ล้างมาแล้วเห็ดอ่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้แหละ เอาตีนตรงที่มันมีดินออกก็พอ ถ้ามีเพื่อนมานั่งกินด้วยนี่โอ้ยิ่งอร่อย กินคนเดียวมาแซ่บเด้อ เดี๋ยวจะจะเห็ดคลิป เล่าเรื่องผี เป็นภาษาลาวเนาะเพราะว่าตอนนั้นทำเป็นภาษาไทย มีคนลาวเรียกร้องมาว่าให้เฮ็ดเป็นภาษาลาวเด้อ อันนี้กะว่าจะบ่ใส่เบิดเนาะ แต่ว่า ถ้าจะไม่อร่อย ใส่หมดแล้วกัน มา กินคนเดียวนะเนี่ย อืม น้ำก็ไม่มา วันนี้ไม่ได้ตังค์หรอกวันนี้ไม่มีน้ำ เนี่ย เส้นนี่มันนานสุกนะ มันแช่น้ำไม่ได้นานอ่ะ ก็เลยต้องเอาลงก่อน โอ้ว่าแล้ว เอา น้ำจืดอ่ะทุกคน เอาเนื้อลง เนื้อลง เนื้อก็ไม่ได้ล้าง น้ำไม่มี ทำกินคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร เนี่ยเขาผัก ผักจะกลับ อืม น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วทุกคน เดี๋ยวรีบกินก่อน เดี๋ยวลูกค้าจะมา ลูกค้ามาจะไม่ได้กิน เจ้าไหนลูกค้าสิมาจะบ่ได้กิน ดูดิ น้ำมันขึ้นแล้วทุกคน โอ้ ดูที่สี สีน้ำ อือหือ จะกินคนเดียวหมดไหมเนี่ย โอ้โห แล้วก็ใส่ผักขาวขมลงไปเนาะ ผักขม ใส่ผักขม ขม ขมต้นใหญ่ๆ ผักขมแล้วก็เนี่ย ผักบัวละพา หอม บัวละพานะ เนี่ย บัวละพา ตอนนี้แบ่งไว้แล้วนะผักเนี่ย ไม่ได้เอาหมดนะเนี่ย เพราะมันเยอะเกินน่ะ เดี๋ยวจะกินไม่หมด เนี่ย พอ พอแล้ว วะ ผักนี้ลงด้วย เนี่ย อื้อหือ เพื่อนๆ มา มาเด้อ อือหือ เนี่ย อือหือ แหม น่ากินจริงๆนะ ไหนลองชิมดูสิ อือหือ โอ้ น้ำนัวดี นัวดีนะ ไปก่อนไปก่อน กลัวไฟช็อต มาทุกคนมา โอ้โห ดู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  ดูดูทุกคนดู โอ้โห มันน่ากินชิบหายเลย มา มากินด้วยกันมา เนี่ย จะกินหมดไหมคนเดียวเนี่ย เส้นนี้มันเป็นเส้นข้าวนะทุกคน เหมือนกินข้าวเลยนะ น้ำมาแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็มา จะรีบกินก่อนลูกค้ามา ยังไงก็แล้วแต่เนาะ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูช่องเกดเกดสายเลาะ ก็ให้ดูกันให้จบเด้อแต่ละคลิปเนาะ ถ้าจะช่วยกันจริงๆดันชั่วโมงชั่วโมงกันจริงๆกันเนาะ ก็ให้ช่วยกันสุดแรงสุดความสามารถ ก็ให้ดูคลิปให้จบเด้อ เราก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเนาะ ก็ติดหนี้ไว้ก่อน ขอให้ผ่านก่อนเราไปหาแน่เด้อทุกคน เราไม่ทิ้งเพื่อนๆแน่นอนจ้ะ แต่ขอให้เราผ่านก่อน อืมอร่อย อืม อร่อยมันสุกดี มันไม่สุกเท่าไหร่ อืม อือหือ ฝากไว้ด้วยเด้อเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายเนาะพี่น้องป้องปายทั้งหลาย ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปช่องเกดเกดสายเลาะแต่ละคลิปแต่ละคลิป ก็ช่วยกรุณาดูให้จบคลิปเด้อเบิ่งให้จบคลิป แล้วกดไลค์ให้แน่เนาะกดไลค์ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด YouTube และก็เพื่อจะได้ผ่าน ชั่วโมง ทีนี้เราจะมาถาม จะมาถามเพื่อนๆพี่ๆที่มีความรู้เนาะ คือเราก็ไม่รู้เนาะว่าต้องไปกดเปิดปุ่มซุปเปอร์ตรง Super Thanks ตรงไหนเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ มันก็มีเข้ามาว่าเรานะผ่านกด partner มันก็มีเขียนว่าลุยเลยเนาะมันก็เป็นอ่า ปุ่มสีดำ คือในคลิป YouTube ก็ไม่มีสอนไม่มีบอกแล้วก็ไม่มีใครบอกเราเนาะ ทีนี้ เราก็กำลังจะกดเรากำลังจะกดเราจำได้นะว่าเรากำลังจะกด แล้วพอดีไม่รู้ว่าเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับโทรศัพท์เราในตอนนั้นพอดีเลย มันเลยเด้งออกไปเนาะ มันเลยเด้งออกไป คือเรายังไม่ทันได้กดเลยนะ แล้วทีนี้เรามาดูคลิปเพื่อนๆลงว่า ปุ่มสีเขียวมันขึ้น เออ ปุ่มเงิน รูปเงินมันขึ้นเป็นไฟสีเขียวเนาะ เป็นไฟสีเขียว เนี่ยเราเลยถามเพื่อนๆว่า เอาทำไมปุ่มเงินของเรามันถึงไม่ขึ้นไฟสีเขียว แล้วพี่ๆก็บอกมาว่า อ้าว ก็ไปกดเปิดในปุ่ม Super Thanks Super Thanks Super Thanks อะไรนั่นแหละ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ เราก็ว่าอ่ะแล้วมันไปเปิดตรงไหน เราก็หาปุ่มเปิดเนาะ คือใน YouTube Studio ใน YouTube อะไรมันก็ไม่มีปุ่มอันนี้มาให้ เมลก็ไม่มีเนาะ มีแต่ตอนที่เราผ่าน สามพัน ชั่วโมง แล้วมันมี อ่า มันมีรูปเข้ามาว่าเราเออผ่านกด partner เป็น partner แล้วนะเนาะ คือไม่มีใครใครบอกให้เรากดตรงไหนยังไงเลย แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้กดเนาะ แล้วเงินเราก็ยังไม่ขึ้นสีเขียวอยู่ แล้วถ้าเราจะไปกดใหม่จะไปกดที่ไหน จะไปเปิดที่ไหนเนาะ หรือว่าให้รอ สี่พัน ชั่วโมงก่อนเนาะ แต่ดูในเสกสรรปั้น YouTube ก็คือให้รอผ่าน สี่พัน ชั่วโมงก่อน ถึงเข้าไปกดได้เนาะ อ่า ที่ดูในช่องพี่เขานะเนาะ แต่เพื่อนๆบางคนก็บอกว่า สามพัน ก็กดได้แล้วว่ากดได้แล้วเปิดได้แล้วโยนลงโยนเหรียญอะไรได้แล้ว คือเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเปิดตรงไหน จะไปย้อนแก้ไขตรงไหนคือ อ่า AdSense ก็ไม่ได้ส่งอะไรมาให้เราเพิ่มเติม แล้วก็ไม่ได้มาให้ย้อนเราย้อนตั้งค่าใหม่เลยเนาะ คือแล้วแล้วก็แล้วไปเลยผ่านไปเลยเนาะ อันนี้ก็ถามผู้รู้เนาะ ว่าเราจะไปกดแก้ไขได้ตรงไหนเนาะ อันนี้ก็โอ้ย ฉันก็งง พอเราดูคลิป YouTube เขาก็ไม่ได้สอนว่าให้มีเออรูปอันนี้ขึ้นมาแล้วต้องกดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อะไรก็ไม่มี มีแต่บอกว่า ผ่านกดแล้ว ให้เข้ามาหลังบ้านกดตรงนี้ ตรงนี้อะไรแบบนี้อะนะ ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆที่มีความรู้ก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย